สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็จะยังอยู่ในเรื่องเดิมเรื่องของรอบรู้ภูมิศาสตร์นะคะ ครูผู้สอนก็คนเดิมครูปัทมานะคะ เรามาขึ้นในบทที่สองชุมชนของเรานะคะ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็จะเป็นลักษณะ ทางกายภาพนะคะ กับการดำเนินชีวิตนะคะ ลักษณะทางกายภาพเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานในการ กำหนดลักษณะการดำเนินชีวิตของผู้คนแต่ละชุมชน นะคะ ลักษณะทางกายภาพมีความสำคัญกับการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนอย่างไรก็จะมีอ่าอันแรก นะคะ ลักษณะของภูมิประเทศนะคะ ภูมิประเทศหมายถึง หมายถึงนะคะ ลักษณะทั่วไปของ ผืน ผิวโลกนะคะ เช่นที่ราบสูงนะคะ ที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ภูเขาที่ราบชายฝั่งทะเลเกาะและหมู่เกาะนะคะ ผู้คนจะตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ต่างๆ และก็จะปรับตัวให้สอดคล้องกับลักษณะของภูมิประเทศ นั้นๆนะคะ จนกลายเป็นวิถีการดำเนินชีวิตนะคะ ของคนในชุมชน เช่น เช่น ชุมชนที่อยู่ในบริเวณราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ราบลุ่มแม่น้ำ อ่า ก็ ที่อยู่อาศัยนะคะ ผู้คนก็จะสร้างที่อยู่อาศัยตามริมน้ำหรือพื้นที่ราบอย่างที่ตัวอย่างที่เห็นนะคะ อาชีพที่นิยม ประกอบกันก็คือ อาชีพเกษตรกรรมนะคะ อาหารก็หาง่ายๆในพื้นที่นะคะ เช่นพืชผักหรือสัตว์น้ำต่างๆนะคะ ประเพณีก็จะเป็นประเพณีที่สะท้อนถึงวิถี การดำรงชีวิตนะคะ เช่นพิธี การทำขวัญข้าว หรือพิธีการลอยกระทงนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ชุมชนบริเวณชายฝั่งหรือหมู่เกาะนะคะ ที่อยู่อาศัยก็จะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัยบริเวณที่ราบลุ่มที่ราบอ่าที่ราบชายฝั่งขอโทษที่ราบชายฝั่งนะคะ อาชีพส่วนใหญ่ของผู้คนที่นิยมประกอบอาชีพก็คืออาชีพประมงน้ำเค็มหรือว่าเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ อาหารก็เป็นอาหารที่หาง่ายๆในพื้นที่พวกก็เช่นพวกอาหารทะเลนะ ประเพณีก็จะเป็นประเพณีที่ที่สะท้อนถึง วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะคะ อย่างเช่นการบูชาแม่ย่านางหรือการลอยเรือชาวเลนะคะ อ่าต่อไปลักษณะต่อไปนะก็คือลักษณะทางภูมิอากาศ ลักษณะทางภูมิอากาศนะคะก็จะหมายถึงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นเป็นประจำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะ และเกิดติดต่อกันเป็นเวลานานผู้คนที่ตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ต่างๆจะปรับตัวให้สอดคล้องกับลักษณะ ภูมิอากาศนะคะอย่างเช่นบริเวณที่มีฝนตกชุกนะคะก็จะสร้างที่อยู่อาศัยที่มีหลังคาลาดชันนะคะเพื่อช่วยในการระบายน้ำฝน นะคะแล้วก็ยกใต้ผืนสูงเพื่อป้องกันการน้ำท่วมนะคะอาชีพที่นิยม ประกอบกันประกอบอาชีพนะคะก็คือเกษตรกรรมเหมือนเดิมนะคะโดยเฉพาะการปลูกพืชที่ชอบความชื้นสูงเช่น ยางพารา เงาะกาแฟอย่างนี้นะคะ การแต่งกายของผู้คนส่วนใหญ่จะนิยมแต่งกายให้มิดชิดเพื่อป้องกันความเย็นและละอองฝนนะคะ ภาคไหนอันนี้จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกภาคใต้ทางภาคใต้เพราะว่าฝนจะตกชุกเยอะมากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชุมชนที่มีบริเวณ ที่มีอากาศหนาวเย็นนะคะ ก็ที่อยู่อาศัยเขาก็จะค่อนข้างที่จะมีหน้าต่างน้อยนะคะเพื่อป้องกันอากาศที่หนาวเย็นนะคะ อาชีพที่นิยม ประกอบอาชีพกันก็คือการปลูกพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในฤดูหนาวหรือ ในพื้นที่ที่มี ความชื้นสูงเช่นพวกกะหล่ำปีพวกสตรอเบอรี่นะคะลูกพลับลูกท้ออะไรแบบนี้นะคะลูก การแต่งกายของคนที่อยู่ใน ใน พื้นที่ที่เป็นฤดูหนาวส่วนใหญ่ก็จะแต่งกายสวมเสื้อผ้าหนาๆนะคะเพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะ ลักษณะทางกายภาพต่อมาอีกลักษณะก็คือ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ หมายถึงอะไรหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะคะทรัพยากรธรรมชาติสำคัญได้แก่ดิน น้ำ ป่าไม้สัตว์ป่า และแร่ธาตุนะคะซึ่งในแต่ละชุมชน จะมีทรัพยากรที่แตกต่างกันไปนะคะ ส่งผลต่อการ ดำเนินชีวิตของคนในชุมชนเช่น ชุมชนบริเวณป่าไม้นะคะที่อยู่อาศัยก็จะสร้างด้วยไม้ที่หาง่ายในพื้นที่นะคะ มีการประกอบอาชีพเพาะปลูกเก็บของป่านะคะ อาหารก็จะนิยมนำผักที่อยู่ในป่าหรือสัตว์ป่า ที่หาง่ายๆนะคะนำมาประกอบอาหารนะคะส่วนประเพณีก็จะเป็น วิถีการดำเนิน ชีวิตแบบง่ายๆ ประเพณีง่ายๆ เช่นพิธีการบวชป่าก็คือการบวชต้นไม้ใหญ่ๆ อย่างที่ครูเคยอธิบายให้ฟังเช่น เหมือนการบวชพระอย่างเงี้ยนะคะ แต่การบวชต้นไม้ก็จะเหมือนพิธีคล้ายๆกับการบวชพระเพียงแต่ว่าเอาจีวรมามัด ต้นไม้ต้นที่เราต้องการที่จะอนุรักษ์ไว้นะคะ อ่ะชุมชนต่อไปก็จะเป็นชุมชนบริเวณใกล้กับแหล่งน้ำนะคะ ที่อยู่อาศัยของชุมชนแบบนี้ก็จะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัยแบบอยู่ริมน้ำนะคะ แล้วก็อาจจะสร้างแบบเรือนแพบนน้ำนะลูกนะ อาชีพก็จะเกี่ยวข้องกับน้ำ เช่นการทำประมงนะคะ การเลี้ยงสัตว์น้ำ การทำเกษตรกรรม อาหารที่นิยมบริโภคก็จะเป็นสัตว์น้ำที่หาได้จากแหล่งน้ำตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะ ประเพณี ของคนริมน้ำส่วนใหญ่ก็ง่ายๆก็คือการแข่งเรือนะคะ การแข่งเรือ อ่าต่อไปเรามาใช้ประโยชน์จาก สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ อืม มาพวกนี้จะเป็นการตอบสนองความต้องการพื้นฐานนะคะ ก็จะเช่น อย่างเช่น อืม อ่าก็จะมีอาหารนะคะ การตอบสนองความต้องการพื้นฐานก็มีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม หรือยารักษาโรคก็คือเรียกง่ายก็คือปัจจัยสี่นะคะ ประโยชน์ต่อมาคือการประกอบอาชีพนะคะ การประกอบอาชีพ ก็คือ อยู่ตามลักษณะของชุมชนเลย ก็คือชุมชนที่ราบลุ่มจะประกอบอาชีพอย่างเช่นเกษตรกรรมนะคะ ชุมชนชายฝั่งทะเลก็จะประกอบอาชีพประมง นะคะ ชุมชนที่อยู่บริเวณป่าก็จะประกอบอาชีพการหาของป่านำไปขายนะคะ หรือชุมชนเมืองก็จะเป็นการประกอบอาชีพเช่นการค้าขายแบบนี้นะคะ อ่าต่อไป อ่า การใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมทรัพยากรอีกอันนึงนะคะ ก็คือ การคมนาคมนะคะ แล้วเราก็อาศัยทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจากแม่น้ำลำคลองก็คือการคมนาคมทางเรือนะคะ เราใช้แม่น้ำลำคลองในการไปมาหาสู่กันนะคะ ในการ ล่องเรือนะคะ ในการดำเนินชีวิตต่างๆ หรือการใช้ไม้ทำเป็นพาหนะนะคะ อย่างที่เราเห็นก็คือเกวียนนะคะ เราก็ใช้ม้าใช้วัว ใช้ควายในการเทียมเกวียนนะคะ ซึ่งสมัยโบราณ ซึ่งในสมัยก่อนไม่ใช่สมัยโบราณ ในสมัยก่อนย้อนกลับไปสัก สี่ร้อยปีหรือสี่ห้าร้อยปีก็จะใช้จะใช้พาหนะนี้นะคะ ในการ เดินทางนะคะ ต่อไปสัตว์ก็เหมือนกันก็คือใช้สัตว์ในการ เดินทางเป็นพาหนะในการเดินทางเช่น ช้าง ม้า วัว ควายนะคะ และสุดท้ายก็คือดวงจันทร์และดวงดาว อันนี้ก็จะใช้ในการ ประกอบอาชีพอย่าง อาชีพประมงอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ดวงจันทร์คืออาศัยในการน้ำขึ้นน้ำลง ส่วนดวงดาวก็คือในเรื่องของทิศนะคะ ในเรื่องของทิศ อ่ะก็ เนื้อหาในบทที่ สองก็คือในเรื่องของชุมชนของเรานี่ยังไม่หมดนะคะ แต่เดี๋ยวจะไปไปในในสัปดาห์หน้า นะคะ ก็ในสัปดาห์นี้ก็จะมี เพียงเท่านี้นะคะ ก็คือกายภาพทางการดำเนินชีวิต แล้วก็ประโยชน์จากการใช้สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ และครูก็จะมีใบมีงานให้นักเรียนทำท้ายท้ายคลิปนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามมีทั้งหมดสามข้อนะคะ นักเรียนสามารถดูได้ในหนังสือ แบบเรียนสังคมนะคะ ในเรื่องของหน่วยในเรื่องของรอบรู้ ภูมิศาสตร์นะคะ มาอ่าครูหน้าว่าอ่าประมาณหน้าที่ เอ่อร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบแปดโดยประมาณนี้นะคะ นักเรียนไปศึกษาเปิดอ่านดูอีกทีนะคะ อ่ะวันนี้ก็ จบลง นะคะ คลิป การเรียนการสอนของเราก็ มีมีเท่านี้นะคะอ่าไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ และเจอกันอีกทีตัวเป็นๆเลยนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด นะลูกนะ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะอยู่บ้าน ใช้ชีวิต อ่า อย่างระมัดระวังนะคะ อย่ากังวลแล้วก็วิตกจนเกินไปนะคะ เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ อ่าแค่วันนี้ก็จบลงแค่เท่านี้ค่ะลูกสวัสดีค่ะ